สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ และช่างกีตาร์ตัวเล็กๆคนหนึ่งแก่ๆนะครับ แก่ๆตัวเล็กๆคนหนึ่งตามหัวข้อเลยนะครับ กีตาร์ทุกตัวนะครับที่นำมา set up ที่ร้านนะครับทุกตัวไม่ว่าจะเป็นโปร่งหรือไฟฟ้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมบอกว่ารับประกัน7วันเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่ารับประกันแบบนั่นนะครับ คือหมายถึงว่าภายใน7วันเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ากีตาร์เนี่ยมีปัญหา set up แล้วไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้ามาแก้ไขได้เลย นะครับเพราะว่าอะไรที่ผมต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยเวลา set up กีตาร์ตัวเองเนี่ยนะครับ คือเราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเราเล่นกีตาร์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเรา set up เอาไป set up ที่ร้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เป็นนะครับขอหน้าเช็ดนิดนึง เวลาเรา set up เนี่ย เวลาเราลองที่ร้านเนี่ยเรามักจะนั่งเล่นอันนี้คือปัญหาแรกเลยนะเรานั่งลองแต่พอเราไปใช้งานจริงเรายืนเล่น นะครับมันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือ สรีระมันผิดพอมันผิดแบบปุ๊บเนี่ยพอเราไปยืนเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันขาดตรงนั้นนิดว่ะเพิ่มตรงนี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ย หลายๆคนบางทีพอ set up ไปแล้วเนี่ยนะครับจะเอาให้กลับมาให้ช่างอีกทีเนี่ยกลัวจะโดนคิดตังค์นะครับกับผมอะผมบอกเลยไม่ได้คิดนะครับเข้ามาได้เลยภายใน7วันเนี่ยแหละเพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับเข้ามาหาได้เลยว่าพี่ตรงนี้ผมขอเพิ่มสูงตรงนี้นิดนึงหรือว่าผมขอต่ำตรงนี้หน่อยนึงอะไรอย่างนี้เข้ามาเพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือ การ set up ไปเนี่ยมันจะมีผลตั้งแต่สายนะครับคอพวกนี้จะมีผลหมดนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเบอร์สายเปลี่ยนคันยี่ห้อสายเนี่ยแรงดึงของสายแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันนะครับความตึงความอะไรไม่เหมือนกันทีนี้การตั้งเนี่ยเราตั้งคอหรือตั้งอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับบางทีตั้งไปแล้วเนี่ยวันนี้ตั้งไปเสร็จ ตั้งผมตั้งคอตรงเรียบร้อยแล้วตั้งสายตรงไปเรียบร้อยผ่านไปสัก2วันเนี่ย คอเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเอาพอเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการขยับนะครับ คอเนี่ยบางทีเราตั้งไปปุ๊บเนี่ยแรงดึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอไปสักแป๊บนึงเนี่ยมันจะเริ่มขยับของมันเองไม่ใช่หมายความว่าเราขันตรงนี้ปุ๊บนะแม่งจะได้เลยไม่มีทางครับ มันจะต้องมีนิดนิดหน่อยหน่อยแหละเป็นสภาพอากาศด้วยความแรงดึงมวลของไม้เองที่มันจะค่อยๆดัดตัวมันเองนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละ ครับ Fender ตัวดีได้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกเสมอว่าเอากลับมาได้เลยถ้ามีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยเนี่ยผมทำให้ฟรีนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกนี้มันจะต้อง มีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่ามันเป็นด้วยตัวของมันเองอะตัวกีตาร์มันเองหลังจากอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยมันถึงจะนิ่ง มันถึงจะเริ่มนิ่งแล้วประมาณบางกีตาร์มันตัวก็ 3-4 วันก็จะเริ่มนิ่งแล้วว่ามันคอมันไม่ขยับแล้วเพราะว่าคอมันอาจจะเราใส่ไปแล้วคอมันอาจจะถูกแรงดึงตอนนี้เราตั้งตรงแต่พอทิ้งไว้สัก2วันแรงมันเริ่มดึงขึ้นเนี่ยสายมันจะสูงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็มาปรับคอนิดนึงอ่ะมันก็อาจจะได้แล้วแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับส่วนเรื่อง การ set up เนี่ย ก็ set up ปกติไม่มีอะไรหวือหวานะครับผมเป็น set up ปกติอยู่แล้ว set up มาตรฐานทั่วไป งาน set up อ่ะจริงๆผมชอบซะด้วยซ้ำนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากซื้อกีตาร์มาตัวหนึ่งต้องมาแขวนรอขายต้องลงทุนซื้อแขวนรอขายต้อง set up ต้องดูแลต้องแถมนู่นแถมนี่กำไรแม่งได้เท่ากันกับ set up กีตาร์ตัวหนึ่งเลย <laughs> เพราะฉะนั้น set up กีตาร์เลยครับง่ายดีนะครับไม่ต้องลงทุนซื้อของด้วยได้กำไรเท่ากัน อะไรต้องใช้ขวดลีโออ๋อแน่นอนมันต้องมีขวดลีโอมาด้วยถ้ามีขวดลีโอหิ้วมาเนี่ยนะครับทุกอย่างจะฟรีหมดนะทุกอย่างจะคุยง่ายขึ้น การทำงานก็จะลื่นขึ้น จัดลีโอสัก 3-4 ขวดในการทำงานคล่องเลย เซตกันถึงตี 4ได้เลยอ่ะ หลักการ set up ก็ไม่มีหลักการ มันก็จะมีมันก็มีแหละครับจะบอกว่าไม่มีหลักการเลยมันก็คงไม่ใช่ นะครับหลักการมันมีอยู่แล้วในการ set up ก็คือเรา ก็ต้องรู้อะไรล่ะ รู้ความสูงของแต่ละคนที่ชอบเล่นนะน้ำหนักมือที่ต้องการ ถ้าถามว่าความสูงมาตรฐานเนี่ยจากความรู้สึกตั้งแต่ set up มาเนี่ย ผมว่าน้อยคนที่จะเล่นความสูงมาตรฐาน เพราะว่าความสูงมาตรฐานค่อนข้างจะสูงสำหรับคนเล่นปกติโดยทั่วไป นะครับโดยเฉพาะนักดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย ทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้าแล้วครับพอถ้าตาเอา set up มาตรฐานตามโรงงานเลยเนี่ย 2.5 ไปโปร่งอ่ะ 2.5 เงี้ยใครจะไปเล่นน่ะ ถ้าเราเอาจริงๆตามหลักความจริงนะจับกีตาร์โปร่งความสูง 2.5 มิลเนี่ย สองเพลงก็เมื่อยมือแล้วครับแม่งมือแทบจะหงิกแล้ว เราไม่ได้ set up กีตาร์ตี 4อย่างเดียวเดี๋ยวเราเซตยันเช้าโถ ระดับนี้แล้ว บอกแล้วเดี๋ยวจัดลีโอสักครึ่งลัง ขอติดตามครับอาจารย์ขอบคุณครับอุ้ยผมไม่มีอะไรไม่ต้องเรียกผมอาจารย์ก็ได้ครับเอาจริงๆนะ ผมรู้สึกเขินยังไงไม่รู้เอานี่แหละเอาสบายๆครับถ้ารุ่นเดียวกันก็เรียกไออาร์ตก็ได้ครับหรือถ้ายังไงก็เรียกไออาร์ตก็ได้ครับ ถ้าเกรงใจก็เรียกพี่เอานะครับหรือเรียกน้องก็ได้ไม่ซีเรียสอะไรครับสบายๆ เพื่อนผมอะอายุน้อยกว่าผมตั้งเยอะตั้งหลายคนก็ยังเรียกผมไอ้เลย ครับมันไม่จำเป็นว่าเรื่องอายุผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าบางทีบางคน อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อย work ก็มีบางคนอายุน้อยแล้วก็เปรี้ยวก็เยอะ นะครับมันก็ไม่เกี่ยวกันหรอก เรื่องอายุเอาเป็นว่าถ้านับ ไม่ให้นับถือสิต้องบอกว่าเอาเป็นว่าถ้ารู้สึกดีๆกันก็นะครับเรียกตามนั้นได้เลย นะครับ กีตาร์ตัวนี้ดีนะเป็นคอร์ด เนี่ยคอร์ดรุ่นเนี้ย ไม้ดีไม้แอสสวยด้วยลายไม้สวยๆเดี๋ยวเขามา set up ผมจับแล้วยังโอเคนึกถึงกีตาร์เก่าผมเลยอ่ะผมมีกีตาร์ลายนี้อยู่ตัวขาวๆขายไปละขายแดกไปเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องถามถึงนะครับขายแดกเรียบร้อย แล้วมีกีตาร์ตัวไหนเปรี้ยวไหมครับ กีตาร์ตัวไหนเปรี้ยวเหรอ กีตาร์จะบูดสิครับกีตาร์ตั้งไว้นานเนี่ยจะปิวจะบูดแล้วเนี่ย มาใครจะซื้อมา หลายๆคนผมก็ลืมบอกไปนะครับช่วงเมื่อก่อนปัญหาชีวิตเยอะนะครับจริงๆการที่ผมอยากจะเลิกเนี่ยนะครับผมบอกไว้เลยว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจนะครับคืออยากจะเลิกนี่คืออยากจะเลิกด้วยจากตัวเองนะครับกับเรื่องครอบครัวเฉยๆแล้วก็เบื่อรู้สึกอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแต่ว่าการเลิกเนี่ยมันไม่ใช่เลิก วันนี้พรุ่งนี้เลิกไปเลิกนะครับ หลายๆคนคิดว่าผมจะเลิกวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ การจะเลิกทำกิจการสักอย่างนึงเนี่ย มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวของในร้านผมเนี่ยต้องเท่าไหร่แล้วครับ ต้องทั้งปริมาณทั้งราคาทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรแล้วไหนจะต้องมาเคลียร์อะไรอีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ก็ยังอยู่อีกสักพักครับอยู่ให้เหม็นขี้หน้ากันอีกแป๊บนึง ส่วนเรื่องจะไปจริงหรือไม่ไปจริงเนี่ยเดี๋ยว ดูสถานการณ์อีกสักหน่อย นะครับ ก็ประมาณนั้นแต่เรื่องโครงการที่ผมคิดจะเลิกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เลิกแบบ ไงอะ เลิกแบบนี้คือโครงการผมเนี่ยคือผมอยากจะทำอยู่บ้านทำเล็กๆอยู่ที่บ้านเล็กๆไม่อยากเป็นร้านใหญ่โตไม่อยากเป็นอลหาอะไรทั้งนั้นน่ะอยากจะทำอยู่บ้านเล็กๆนี่คือโครงการผมแค่นั้นเอง บางทีที่ผมเลิกตรงนี้ไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แค่ ไม่ได้เลิกแต่ว่าแค่ไม่อยู่ตรงนี้อาจจะไปกลับไป หาที่เล็กๆทำสบายๆอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ทำกะรวย อยากทำอยู่บ้าน นอนดูหนัง เหมือนรวยเนาะ ทำอยู่บ้านนอนดูหนังแหม สาขา6เดี๋ยวก็มาหาอะไรตอนนี้ให้เอาตรงนี้ให้รอดก่อน <laughs> แหม ท่านก็ว่าไป เปิดมาแล้ว4 ครั้งผมเอ้ยกี่4 ครั้งวะ1 2 3 4นี่ครั้งที่5ที่ผมเปิดนะครับครั้งที่5ที่เปิดร้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องเอาตัวรอดเนี่ยเอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วง ผมพอรู้อยู่ แต่ตอนนี้เปิดมา5พังไป2พังไป4 พังไป4นี่ไม่ได้พังจากนี่นะครับ ไม่ได้พังจากน้ำมือตัวเองนะพังจากน้ำมือคนอื่น ไอ้4ที่พังนี่คือน้ำมือคนอื่นล้วนๆ เอานะช่างมันนะครับ setup กีตาร์เอากลับมาเรื่อง setup กีตาร์ก่อนไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนจริงๆเราหาดูใน YouTube ได้หาดูในเครื่องมือแล้วก็หาเครื่องมือมาทำเองก็ได้ นะครับความ จริงๆมันก็จะถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากแต่มันก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเวลาเจอปัญหาประมาณนั้น มือกีตาร์ควรเซตเองไหมก็ควร เพราะว่าเราเป็นคนเล่นเราจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่ากีตาร์เราขาดอะไรเราชอบอะไรตรงไหนยังไงนะครับประมาณนั้นแหละ ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เป็นห่วงนะครับช่วงก่อนนี้โทรกันมา เต็มเลย ไลฟ์แบบนี้คนดูเยอะกว่าไลฟ์ตอนร้องเพลงอีกตอนร้องเพลงประมาณ2คน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เข้ามานะครับ กีตาร์ก็ประมาณนี้ การเซตกีตาร์ของผมนะครับบอกเลยว่า เซตง่ายๆเหมือนปกติทั่วไปไม่มีอะไรซับซ้อน เริ่มจากความสูง คอ ยังเปิดต่อใช่ไหมเปิดปกติครับไม่ได้ย้ายไปไหนยังไม่ได้ย้ายไปไหนอย่างที่บอกนะครับยังอยู่ปกติอยู่ เดี๋ยวถ้าจะทำอะไรที่มันไปไกลกว่านี้เดี๋ยวผมจะต้องแจ้งล่วงหน้าอีกสักพักอยู่แล้วครับไม่มีอะไร ครับกลับมาตรงนี้ก่อน ได้ครับยินดีครับ setup ของผมนะครับก็คือจะเริ่มจากความสูงของสายนะครับเช็คความสูงของสายก่อนแล้วก็ดูว่าคอเนี่ย ผมจะเป็นคนที่เซตกีตาร์ไม่คอไม่ตรงเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน เขาเราบอกอะไร บางคนอาจจะชอบคอตรงๆก็ได้บางคนอาจจะชอบคอโค้งๆหน่อยบางคนอาจจะชอบแอบคอแอนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันไม่ติดเฟดอะไรก็เอาแล้วแต่คุณสบายใจเลยที่คุณชอบเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเป็นคนไม่เซตกีตาร์คอตรงนะครับจะมีนิดนึง ผมจะเผื่อไว้ช่วงเขาแบบบล็อกตั้งแต่สาย5เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วย โดยหลักการเดี๋ยวผมเอานี่ให้ดูดีกว่าจะได้อธิบายได้ไปพร้อมๆกันมันมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยกับกีตาร์อีกตัวนึง มา เนี่ยเหล็กขันคอนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยหนีจากกันเท่าไหร่นะครับเอาเราพูดถึงการหลักการทำงานของมันก่อนง่ายๆนะครับเราพูดถึงเหล็กเส้นหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่าจะเห็นชัดนะครับ เวลาที่มันต้องขันเราขันมันเข้าไปเนี่ย มันจะมีจุดแอนเขาเรียกจุดแอนของมันนะครับเหมือนเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะโค้งไปทั้งอันได้นะครับมันจะมีจุดที่แอนมากเหมือนถ้าเราขันอันเนี้ยมันก็จะมีจุดช่องตรงเนี้ยที่สามารถแอนได้มากนะครับมันจะมีแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการวางเหล็ก truss rod เนี่ยของช่างกีตาร์หรือว่าของอะไรเนี่ย นะครับ ถ้าเขารู้จักกีตาร์ตัวนั้น นะครับผมใช้คำนี้ก่อน ก่อนที่ท่านจะไปให้เขาเปลี่ยนเหล็ก truss rod เนี่ยผมแนะนำเลยนะนี่อันนี้แนะนำจากตัวส่วนตัวนะครับ ให้เอากีตาร์ตัวเองไปให้ช่างคนนั้นนะสมมติว่าจะให้ผมเซ็ตจะไปให้ผมเปลี่ยน truss rod อ่ะง่ายๆผมอาจจะวางอย่างนี้แล้วกัน ให้เอากีตาร์ตัวนั้นมาให้ผมเซ็ตประมาณ2ครั้ง 2-3 ครั้ง เพราะว่าอะไร ผมจะเห็นจุดบอดของกีตาร์ตัวนั้น นะครับกีตาร์แต่ละตัวเนี่ย นะครับมันจะมีจุดงอเนี่ย เดี๋ยวผมกลับกล้องดีกว่าง่ายกว่าเนอะ เหมือนผมวางเหล็กไว้อย่างงี้ มันจะมีจุดงอของกีตาร์ในคอกีตาร์เนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยวาง truss rod แน่นอนมันจะต้องวางมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับจุดที่งอที่สุดเนี่ยจริงๆ truss rod มันต้องยาวนะแล้วแต่ที่วางมา เนี่ยจุดที่ถูกดันโดยเหล็กเนี่ยมันจะอยู่แค่แถวๆช่วงเนี้ยที่ถูกดันมาก นะครับถ้าเป็นคนช่างที่เขารู้กีตาร์ตัวเนี้ยอย่างว่าตัวเนี้ยคอตรงเนี้ย มันแข็งแรงมาถึงตรงนี้ สมมติว่าไม้มันแข็งแรงมาถึงตรงนี้นะแต่ตรงเนี้ยไม้มันมีปัญหาเขาอาจจะขยับ truss rod เข้ามาอีกหน่อยก็ได้เพื่อให้ช่วงโค้งของมันเนี่ยมารับกับช่วงตรงนี้ นึกออกไหมฮะรับกับช่วงตรงนี้ บางตัวตรงนี้มันแอนอยู่แล้ว สมมติว่าตรงนี้มันนั่นอยู่แล้วมันมีปัญหาแล้วคือบางคนเนี่ยพอขยับ truss rod ขึ้นไปเยอะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันตรงอยู่แล้วพอเราขยับ truss rod ปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีส่วนที่มันต้องถูกบีบเข้ามาแล้วต้องโค้งขึ้นด้วยนิดนึงซึ่งแน่นอนมันโค้งไม่เท่าตรงช่วงตรงกลางหรอกแต่มันจะโค้งนิดนึงทีนี้มันจะดันหน้าไม้ตรงเนี้ยขึ้นมานิดนึง ทำให้เวลาบางคนที่ขันเหล็ก truss rod แล้วเนี่ยแม่งเริ่มติดตั้งแต่ตรงนี้เลย เวลาเราดีดสายปุ๊บ fret ติดทันทีตรงนี้แปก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 มาเป็นแถวเลย แต่ตรงเนี้ยแม่งยังโก่งยังเหลืออยู่เยอะเลย นั่นแหละครับมันก็เกิดปัญหาจากตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางเหล็ก truss rod นี่ก็สำคัญนะ จริงๆถ้าจะให้ใครเปลี่ยนเหล็ก truss rod เนี่ย ควรจะนะครับแนะนำเลยว่าควรจะเอากีตาร์ตัวนั้นๆให้ช่างคนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะให้ช่างในกอเปลี่ยนเหล็ก truss rod นะครับชอบฝีมือเขามากนะครับ ก็เอาไปให้เขาเซ็ตสักครั้งหรือ2ครั้งเพื่ออะไรเขาได้เห็นว่าอ๋อกีตาร์นี้มันขันคอแล้วมันเกิดตรงไหนจุดไหนยังไงนะครับจุดไหนที่มันต้องแก้ไขอะไรยังไงพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ย เวลาเขาแก้มันจะได้ถูกทาง ไม่ใช่ว่าเห็นคนนู้น set up ดีกูยกกีตาร์ไปเห็นคนนี้เป็น truss rod ดีกูยกกีตาร์ไปมันก็เหมือนหลายหมออ่ะพอไปหลายหมอปุ๊บเนี่ย ยกไม้ผมเปลี่ยน truss rod แน่นอนผมก็ทำเท่าเดิมทำเท่าที่โรงงานมาเพราะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกีตาร์ตัวนี้ผมก็เปิดบอร์ดมาวางปุ๊บวางเหล็กปุ๊บขันเสร็จกลับไป แต่ปัญหามันก็จะอยู่เหมือนเดิม นะครับมันจะเป็นปัญหาแบบนั้นถ้าอยากจะแก้ให้จบนะอันนี้พูดถึงการอยากจะแก้ให้จบ ควรจะให้เขารู้จักกีตาร์ตัวนี้ด้วยว่ามันเกิดปัญหาอะไรเอ้ยไม่ใช่กีตาร์ตัวนี้เกิดปัญหาไม่ใช่กีตาร์ตัวนี้เกิดปัญหาแต่กีตาร์ของเราที่เกิดปัญหา กีตาร์ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรครับกีตาร์ตัวนี้ของใหม่เขา พูดเปรียบเทียบเฉยๆ นะครับประมาณนั้นก็ พอเขา set up เนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าผมได้ set up เนี่ยผมก็จะรู้ว่ากีตาร์ตัวนี้โอเค ผมได้ลองขันคอแล้วเนี่ยสมมติว่าโอเคคอมันสมมติว่าคอมันมีปัญหาผมก็ได้บอกเจ้าของว่าช่วงนี้นะมันเป็นอย่างนี้ปัญหาเกิดตรงนี้ตรงนี้นี้ถ้าจะแก้ต้องแก้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีการพูดคุยกันบอกกันก่อน มันจะได้ง่ายเวลาเราซ่อมก็ได้ถูกทางเพราะการเปลี่ยนเหล็ก หรือการเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเนี่ยไม่ได้บางครั้งก็ไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไปนะครับ แต่มันก็ดีขึ้นนั่นแหละการทำมันก็ดีซ่อมมันทำดีขึ้นแต่ว่า ถ้ารู้จุดมันจะจบแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากได้แล้ว นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นอีกหลายคนที่หลงคน เป็นปัญหาและหลงกันมากนั่นคือ สายต่ำไม่ติดเฟส set up สายต่ำไม่ติดเฟสกับ ตอนที่มาสายไม่ติดเฟสยังดีดเสียงดังปกติอันนี้เราต้องแยกจากกันนะครับการ set up ที่คุณต้องการทำให้สายต่ำเมื่อสายมันลงมาต่ำใกล้กับเฟสแล้วเนี่ย โอกาส buzz มันจะมีสูงเพราะฉะนั้นถ้าเฟสมันไม่นิ่งจริงๆเฟสไม่เรียบจริงๆมัน buzz แน่นอน นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับช่างเขาตั้งใจทำให้ buzz หรืออะไรคือถ้าเฟสมันไม่เรียบเนี่ยเฟสมันไม่เสมอกันเนี่ย มันจะต้อง buzz แน่นอนอันนี้เราหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกจากกันเวลาช่างเขาบอกว่าอ๋ออันนี้ครับต้องแก้ที่เฟสก่อนนั่นหมายถึงคุณต้องไปแก้ต้นทางก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเขาอยากได้เงินคุณแต่ว่า คือถ้าไม่แก้ต้นทางเนี่ย คุณเอาลงต่ำเนี่ย การสวิงของสายเนี่ยมันจะไปตีเฟสแน่นอนเราดีดมันจะต้อง buzz แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเฟสมันไม่เสมอกันนะครับก็ ควรจะถ้าเกิดเขาบอกว่า ลงต่ำเนี่ยหรือคุณเอาตอนลงต่ำเองก็ได้คุณก็รู้คุณลองขันลงต่ำเองก็รู้ลองขันกีตาร์สักตัวของคุณก็สักเส้นหนึ่งก็ได้สายสักเส้นหนึ่งลงไปต่ำดูแล้วตั้งสมมติว่าตั้งใส่สาม เนี่ยคุณลองตั้งให้มันต่ำลงไปนะครับแล้วตั้ง E เหมือนเดิมแล้วลองไล่ดีดดู ถ้ามีสายไหนมัน buzz เนี่ยเวลาต่ำที่คุณชอบแล้วเนี่ยความสูงตรงนั้นเนี่ยที่คุณชอบเนี่ยว่าต่ำเล่นง่ายสบายมือแต่พอดีดปุ๊บมัน buzz เนี่ยนั่นคือเฟสคุณเด้งอยู่ นะครับถ้าไม่มีเครื่องมือนะก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้คือตั้งต่ำลงไปก่อนแล้วก็ลองดีดดูแสดงว่าพอเฟสเด้งอาการที่คุณแก้เนี่ยไม่ใช่คุณมาแก้ที่อาการ set up คุณต้องไปแก้อาการเฟสก่อน แก้อาการเฟสแล้วก็มา set up มันก็จะได้ความสูงที่คุณชอบ1ความสูงชอบ2ก็คือเฟสได้แก้ด้วยนะครับอาการ buzz ต่างๆก็จะหายไป นะครับปัญหาพวกนี้ก็จะจบเคลียร์ เฟสเด้ง เมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้ก็กีตาร์ใหม่ๆของเขาใหม่ๆเลยตัวนี้เขาถามว่าเกิดจากอะไรเกิดได้ทุกตัวบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะกีตาร์ตัวละแสนหรือตัวละล้านนะครับไม่มีรอดนะครับเป็นที่1สภาพอากาศเลย2การทำงาน1เลยคือการทำงานกับโรงงานก่อนนะครับแล้วโรงงานแต่ละที่นะครับทำออกมาเนี่ยเราต้องยอมรับจริงๆว่า เขาทำเป็นโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเนี่ยในการออกมาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่มาตรฐานโรงงานนั้นๆและ2คือกีตาร์ไม่ได้ทำเสร็จปุ๊บแล้วมาถึงมือเราปั๊บ มันจะต้องไปอยู่ในโกดังขนส่งไปอยู่ในสต็อกร้านซึ่งไม่รู้เวลานั้นมานานอีกเท่าไหร่ถึงแม้จะเป็นมือหนึ่งแต่มันไม่ได้หมายความว่ามือหนึ่งวันนี้ที่เราซื้อคือผลิตมาเมื่อวานมันอาจจะผลิตมา2ปีแล้วก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเราซื้อมือหนึ่งแล้วต้องได้ เป๊ะต้องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนอย่างที่ผมบอกว่า แล้วมันต้อง set up เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยร้านก็ต้องเป็นคนทำให้ในเรื่องการบัต phase เรื่องถ้า phase มันเด้งเนี่ยร้านก็ต้องแก้ร้านต้องรับผิดชอบไปอย่างที่ผมบอกอ่ะกีตาร์ถ้าซื้อของผมซื้อกีตาร์มาขายเนี่ยตัวหนึ่งผมต้องดูแลหมดตั้งแต่ทุนที่ลงไปซื้อ แขวนรอลูกค้า set up แก้ phase เด้งถ้ายังไม่ได้กระสายขึ้นถึงก็ต้องเปลี่ยนสายอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับมันเป็นทุนที่จมส่วนมากร้านส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมาตามแก้พวกนี้ให้นะครับอย่างผมไม่ได้ร้านใหญ่โตอะไรก็แก้ให้ได้ก็แก้เลยนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่ะเสร็จจบนะครับตัวนี้ก็จบโมก็จบไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ อยากกีตาร์ไปเปลี่ยน phase ครับได้ครับผม อย่างที่บอกครับถ้ามาเปลี่ยน phase เนี่ยผมแนะนำให้เช็คดูรายละเอียดอะไรให้ดีก่อนนะครับว่ากีตาร์เพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งก็คือเปลี่ยน phase ไปแล้วเนี่ยเพิ่งมาเห็นว่าเหล็ก truss rod เนี่ย มันขันไม่ได้ อันเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ยพอเรามารื้อบอร์ดออก phase ขยับอะไรขยับมันก็กลายจะเป็นปัญหาต้องมานั่งเก็บ phase ใหม่อะไรใหม่แก้ใหม่หมดอีกนะครับมันจะมีปัญหาหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เช็คกีตาร์ก่อนว่า เหล็ก truss rod เรายังดีไหมขันแล้วมันเป็นยังไงคอมันอยู่ในองศาที่โอเคไหมขันแล้วมีอะไรมีลูกติดขัดอะไรไหมแหละ ให้เช็คตรงนั้นก่อนเช็คปุ๊บเนี่ยโอเคกีตาร์เราโอเคแล้วเหลือแต่แค่เปลี่ยน phase เปลี่ยนเลยครับมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า เราเห็นแต่ว่า phase มันสึกแล้วอยากเปลี่ยน phase เลยเนี่ย โดยที่เราไม่เช็คเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทำงาน2ต่อคือพอเราเปลี่ยน phase เสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าวกลายเป็นเหล็กขันคอเราแม่งมีปัญหาด้วยทีนี้แหละต้องมานั่งรื้อใหม่ทำใหม่อีก phase ก็ต้องมานั่งแก้ใหม่อีกเพราะว่าพอรื้อบอร์ดออกมาแล้วเนี่ยมันมีการขยับแล้ว แล้วพวกเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรกีตาร์มันเป็นงานมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยนิดเดียวเนี่ยก็มีผลนิดๆหน่อยๆแค่มิลเดียวก็มีผลแล้วนะครับมันจะมีผลทั้งหมดนะครับผม อ่ะขอบคุณครับกับทุกท่านด้วยนะครับผมทำงานต่อแล้ว เสร็จนะครับโมเสร็จ set up เสร็จพอดีขอบคุณครับ